ตกลงไฟซื้อตัวใด
ได้ เบิดหลายเบิดหลายแต่คิดว่าเนี่ยได้เป็นล้านแน่นอนงวดเนี่ย
อืม พหัสซื้อตัวไหนพหัส
นะ
พหัสซื้อตัวไหน
เลขหยังได้ตัวใดไผสิบ่ได้เบิ่งขับรถอยู่
พหัสซื้อตัวไหน
นี่ได้โซ่ทำไมอ่ะ
ห้า ห้าห้าสามห้า
บ่
สามห้าสามบ่แม่นบ่
สามห้าสามนี่ลอตเตอรี่โซดาลอตเตอรี่เป็นไรลอตเตอรี่โซดา
อืม
ลอตเตอรี่ช่วยได้
ห้าสามห้าอะไรก็ได้ทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดือนละ
โซ่ลอตเตอรี่ขึ้นกันแล้ววะ
ลอตเตอรี่ของอ้าว
ลอตเตอรี่โชว์ได้
ฮ่าฮ่า
ทางทางทาง
ฮ่า
ทางทาง
ฮ่าฮ่าคือเรียกว่าเรียกว่า
กลับรถอยู่
ฮ่าฮ่า
สอง
เดี๋ยวค่อยเชื่อเดี๋ยวค่อยเชื่อ
จกออกมาโอ้มีแต่เงิน
คือได้ทั้งหมด
จกออกมา
เดี๋ยว มีแต่เงินคนลอตเตอรี่มีแค่นี้แหละซื้อบัตรซื้อบัตรนั่นแล้ว
เอานักตัวใดนักตัวใด
โอ้ยนักนักนักทุกโก
นักคนนักคนนักคนนักหาสาม
นักขาสาม
งวดนี้
กับหกสี่
งวดนี้แฟนคลับยังตามคนเนาะ
เจ๊แดงหนักตัวนักบอกเจ๊แดงหนักสามห้าห้าสาม
เจ้าสิได้เป็นล้านเด้อ
สี่หกหกสี่เก้า
ซื้อมัน
สี่สี่เก้า
เอา
หลายทั้งหมดดีกว่า
ไอใบไอใบนั้น
ห้าหกหกห้าบ่นักปันใด
ลอตเตอรี่อยู่หันไปทางไหนเบิดคือไม่สำนีวะลอตเตอรี่วะ
เนาะ
มึงโดนมิแต่หาสามสามหาตัวเดียว ไปกวดมาเบิดแผงเลยมือหัน
มา
เจ็ดใบ
เจ็ดใบ
พวกเราซื้อสามห้ากันท่านผู้ชม
แต่ว่าสองสี่สี่สองนี่ปูว่าซื้อไปรถกันไม่เพราะว่าหยัง
ลอตเตอรี่ก็ซื้อหลาย
มันเป็นอันนั้นมันอาจสิมาเลขไทยตามโตกับบ่เนี่ยนะปูว่าซื้อไปรถ
สี่สองไม่ได้
ซื้อ ซื้อ
เจ็ดแปด
ซื้อเลย
ลอตเตอรี่ไว้เงียงกันแล้วว่าซื้อกันเงียงกันนะ
สี่สองสี่สี่ไม่ได้ซื้อเพราะเขาอันอันเราไม่ได้ซื้อเลย
แต่ว่าลอตเตอรี่มันหายไปทางไหนเบิดอีกซุ้มอื่นๆมันคือมีอยู่สำนีขึ้นเป็นประวัติศาสตร์
สามสี่
เขาเฮ็ดทางค่ะไปสว่างไปซื้อเลขยังมา
ฮะ ประวัติศาสตร์ลอตเตอรี่ขึ้นหน่อย โอ้พี่มันอยู่พี่
เจ็ดใบ สี่เจ็ดใบ
โอ้แสดงว่าบลายเดี๋ยวลอตเตอรี่งวดนี้บลายครับท่านผู้ชม
สี่เจ็ดใบ
ในนี่ถ้าออกหาสามสามหาถือกันเบิดรถเบิดคันเบิดบ้านค่ะท่านผู้ชม
โอ้เบอร์เศร้าเนี่ยคือว่า
สามห้าล่างเน้นเน้นนะ
สามห้าล่าง
นี่ดิ
สามห้าล่างเน้นเน้น
มีข่าววงในบอกมาแล้วสามห้าล่าง
อ่ะ
บอก
อ้าวอย่าพูด
วงในบอก
เราข่าว
บอก
มาแล้วสาม
ในด้วยเหรอ
ไปเลยเดี๋ยวให้ติดตามเขาอีก
ห้าล่าง เออ
เอออ้าว
วงในบอกมาแล้วนะครับสาม
ขอโทษด้วยนะคะ
สามห้าล่าง
อย่าเอาวงในมาอ้างอย่าเอาวงในมาอ้าง
บอก เบิ่งดู ตัวเดียวสี่หกได้แค่นี้ล่ะ ถ้าสี่หกเด้อ
เจ๊แดงเยอะๆเจ๊แดงเยอะๆ
หกสี่
ใช้ของเดือนสกาว
จะออกหกสี่เอาบ่มีสี่หกดิ
สี่หกเด้อ
เจ๊แดงเยอะหกสี่
บอ เด็กเนี่ยหกสี่
มีแต่หกสี่
เจ๊แดงตัวหกสี่นะไม่มี
เอาแต่ว่า
อ่า
สี่หก
มันจะเป็นเลขล่างอะล่ะ สามหานั่นล่ะเออให้มันออกมาโหลดลอตเตอรี่บ่เอาเพราะว่า
ข้างล่างสามห้าตัวเดียวในคลิปนี้
เออ
ฟันธงสามห้าตัวเดียว
ฟันท่งสามหาตัวเดียวขึ้นเนียนเนียนรวย
สามห้าตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม
เนี่ยฟันธงเลย
ไอ้สี่หกสี่เก้านี่มันหาซื้อยากไม่ต้อง
อ่า
ฟันธงเลยที่ตัวเดียวสามห้า
ซื้อมัน เข้ามาเอา
เนาะ
นี่มันสิว่า
พวกเขาซื้อสามหากันเบิดค่ะ
ประมาณ มันสิมาออกเลขไทยเด้อสี่หกหกสี่สี่ห้าเก้าเก้าสี่เพราะว่า
สามหา
ตัวหนักคือสามห้าห้าสาม
เขาจะให้เราไปออกเขารัฐบาลเขาจะให้ออกเลขท้ายสามตัว ก็ไม่แน่หรอกเด้อจะบอกให้แม่
เอาออกสุดท้ายคลิปนี้
เออ
คลิปนี้ได้จากหน้าที่เราแต่ว่าท่านผู้ชม
เฮ้ย เอา
ให้ท่านผู้ชมได้ดู
แต่ว่ายัดนักเราหาหาสามนี่ก็จะไปน้ำกลก็จะว่าเจ้าสิถือเป็นล้านเจ้าสิเลี้ยงยังข่อยเจ้าสิถือเป็นล้านเจ้าสิเลี้ยงยังข่อย
เพราะว่า
มาฟัง
แล้วว่ะ
เพราะว่าเราฟัง
เดือนสกาวกับเจ๊แดง พูดเรื่องหวยของ
เฮาฟัง
มาแม่นแม่
แล้วก็
คำฮะ
รหัสชาแนลครับผม
เพิ่นว่าเจ้าสิถึงเป็นล้านขนาดยังมาตั้งแต่ปากทางวัดจนฮอดอันนั้น
เขาเจ้าก็ว่าเจ๊แดงสิถูกหลายปูปูเจ๊แดงว่าสิถูกหลายก็โม
เออ ก็เลยห่วยห่วยสิถึงนี่เขาบ่ได้ซื้อเป็นล้านเด้อข่อยว่า
โอ้ถ้าบ่ถูกมาอายขายหน้าท่านผู้ชมเนี่ย
โอ้ยแต่สร้างอยู่แล้วก็ตามถึงแน่นอนฟันดีพ่อมือขึ้นนี่
แน่นอน
ฟันเห็นพระเต็มเลยอยู่นั่นก็เจ้าไปเบิดยังแต่ข่อยผู้เดียวเขาเรียนไปผู้เดียว
จะพูดถึงเรื่องสามห้าก่อน
เอา
เออพูดถึงสามห้าก่อนได้ไปไหนสามห้า
สามห้านี่ ก็ครู
ได้ไปได้มาจากไหนสามห้าร้านโพ
ปู่ลานโพ เราเชื่อปู่
เออ
อืม
เราเชื่อครูบาอาจารย์ถึงจะออกบ้างไม่ออกบ้างแต่งวดนี้เราก็เชื่อว่า
ใช่
ขนาดมีสาม
ท่านให้สามห้า
สามห้า
สามเจ็ดมาแต่
สามเจ็ด
ซื้อแล้ว
เจ๊แดงชอบสามห้าสามห้าแล้วก็ปู่ศรีดาราม
สามห้า ก็
เออ
ก็ให้
ให้สาม
เพิ่นว่า
สามห้าห้า
ซื้อรถ
ให้สามห้า
สาม
บ่แม่น
เออ
เหมือนกัน
ข่อยเฮ็ดสูตรได้ห้าเพิ่นเฮ็ดได้สูตรได้สาม
เออ
อืม
เพิ่นเลยว่าซื้อรถอิหยังก็บ่แน่นอนเป็นไปได้คือเก่าเพิ่นว่า
ทีนี้ อาจารย์ชยาก็ให้เน้นหกห้าสามตัว
โอ้ย
ห้าสาม
เดียว
บอก
เออ
เออ
ว้ายรวยรวยรวยซั่น
มาที่นี่พระหัตถ์ชาแนลมา
ว้าย
จุดทูบจุดทูบคืนเนี่ย
จุดมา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 วันไหว
วายเมื่อคืนเนี่ย
มาขอรูปเป็นเสาเงี้ยน่ะเพิ่นก็เห็นสามห้าสาม
ผู้ ผู้ใดก็ว่าเลขอยู่นำเฮา
พวกเราเลยจัด
บ่แม่น
สามห้าสาม
ผู้ใดก็ว่าเลขอยู่นำเดือนสกาวตัวนี้ล่ะห้าสามนี่ล่ะเนาะเอ้า
สามห้าสามเจ้ามือบ่กล้าขายให้หลายโอ้
เออ เป็นหยัง
จักมันสิถึงหน่อยมั้ง
โอ้ยก็ซื้อเป็นแสนนั่นล่ะว่าหั่น
ก็ ให้หน่อยเดี๋ยวสิซื้อเพิ่มอีกบ่
แม่นบอก
เออซื้อเป็นแสนนี่ว่าหั่น
ซื้อเพิ่มน้ำลิ้น
เออ
สรุปเลยนะครับเนาะ
อุ้ยแต่ว่าบ่แม่นมันออกข้างล่างแน่นอน
ตรงนักเนาะครับเนาะ
เอามันออกข้างล่างแน่นอน
เออออกข้างล่างแน่นอนสามห้า
ออกมาเลยแต่ว่าเอาคือสีเด่นหน่อยเถอะวะ
สามห้าครับผม
อืม
สองแสนแปด
สามห้าครับ
อืม โอ้ยถือเท่าใดหมื่น
แสนแปด
ลอตเตอรี่ก็ได้อยู่แล้วนี่เจ็ดใบแปดใบนุ่นเออ
สองหมื่น สองสามหมื่นก็ดีใจเนาะ อืมเจ๊แดงก็ดอกสามหาก็ได้หลายบินอยู่
เฮ้ย กระเป๋ารอบนี้จะบอกว่าถ้าถูกได้เงินล้านนี่จะบอกเลยว่ากระเป๋านี่เปี้ยงแน่นอนท่านผู้ชมเออ
ปูร้านโพ
กระเป๋าเงินล้านได้สิบอกให้แล้วกระเป๋ารุ่นนี้กระเป๋าอย่างไผได้เป็นละรวยพออย่าง
สามหาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ปูร้านโพให้นะครับสามห้า
กระเป๋ารุ่นนี้
บ่อยากอ้างบิน
มาแม่น
งวดก้อนเจ๊แดงอ้างบินเนาะ
สำนักสงฆ์บอกว่า
เที่ยวนี้
กระเป๋ารอบที่ทำให้เดือนสกาวล่าสุดนี้
บ่ได้อ้างบิน บ่มีบินค่ะก็ซื้อในไลน์
เป็นกระเป๋า ครอบจักรวาลจะบอกให้เลยครอบจักรวาลครอบไว้แล้วจังได้ก็ต้องถึงแน่นอน
เนี่ย
เมื่อคืนเราโทรหาเมื่อคืน
สามหาเจ๊แดงมีแจ็คบิน
กอม
อืมได้ยินอยู่
เมื่อคืนมันโทรหา
เบิ่งอยู่คลิปอยู่
มันโทรหาโทรหาเพิ่นดึกๆสี่ทุ่มห้าทุ่ม
เลขอยู่เขาเจ้ากันละเต้
สามห้าหนึ่งบิน
เออ เลขเริ่มเจ้าหั่นล่ะเราว่า
เพิ่นว่าเลขเจ้าเพิ่นว่า
เออก็เลยมา
ตำรวจจะตามเดี๋ยวนี้เด้อ
บาดนี้เพิ่นบ่แม่นเพิ่นเรียกว่าอีหยัง ปูตัวไหนแม่ออกมาบอกสอง
อันนี้ก็
เออ
อ๋อบอกว่าได้มันบ่
เออหามขึ้นไหมล่ะ
โอ้ย บ่ได้แล้วเนาะ
บอก
เออ
เอางวดก่อนแม่ได้อยู่เด้
เอาจะบ่บ่
แม่โซ่อยู่เด้
จะจะขึ้นไหมล่ะ
เฮ็ดบ่ได้บ่ได้
บ่
บ่บ่สู้บ่บ่เอาจังซั่น
ลอตเตอรี่โชว์คนเนี้ย
จะมือมาจับได้เนี่ยเขามี
ลอตเตอรี่เนี่ย
บ่มีเป็นหลักฐานออกคลิปเหมือนเรื่องมันน่าเมาเนี่ยโอ้ตายเอ้าปิดไว้ตัดออก
เออ เออ เอา เออถ้า
เมื่อกี้เจ๊แดงโซ่
นั่นเว้าเว้าไว้มั่วเขา
บ่เห็นเนาะ
แค่นี้ก็บ่แม่น
ใครว่าหันดอก
บ่แม่นเราเว้าจังซี่นะก็เฮาต้องไปตัดแค่นี้เฮาบ่ต้องตัดนะเอาไปเบิ่งเอา
บ่แม่นตัดออกก็ได้
เออไปเบิ่งเอาไปเบิ่งเลยเนาะ
บ่
เอออย่าเว้า
โซ่เร็วๆ
เอาแตงวดก่อนก็ยังโซ่อยู่
เดี๋ยวยามบ่ม่วนอย่าเว้า บ่
หมดก่อนจะโทษลอตเตอรี่มาแม่
บ่แม่นโซ่โซ่บินเลยโซ่หวยเลขเลย
บ่แม่นเราโทรบิดโพยหวยเลขอยู่ในวัดเลย
เราโชว์ไว้ซื่อๆแต่ว่าบ่แม่น
คือขึ้นรถนี่ล่ะ ขึ้นรถนี่ล่ะเจ๊แดงว่านี่มาดู
บ่
ที่เขียนว่าสองร้อยคูณสองร้อยเห็นบ่
เจ๊แดงซื้อตัวไหนน่ะน่ะ เออแม่น
เออแม่นนั่นล่ะนั่นล่ะ
กระดาษซื่อๆ
เออ
เออนั่นล่ะ
เห็นบ่
ลุงบอกตำรวจอย่า
กลายเป็นกระดานล่ะคือโพย
เขียนในสมุด
ตำรวจจะเอานำ
นั่นล่ะคือโพยนั่นล่ะ
บอก
เขาเรียกว่าโพย
แม่น
ถึงมีมีเขามีหลักฐาน
มาเล่นเราบอก
เอางวดก่อน
เออ
เจ๊แดงนะคะ
กระโซ่แล้วเด้
โอ้ยอย่าจะอย่าว่าพวกเราเด้อพวกเราเป็นชอบนักเสี่ยงโชคใครไม่ซื้อก็อย่าดราม่า
ว่าเขาซื้อมาจากประเทศ
เออ
เออ
คันสิไปตามจับกลับไป
พอแมนใครบ่ซื้ออย่าด่ามาว่าโอ้ยอาจารย์เราไม่ให้ซื้อเราไม่ซื้อหวยเราเป็นคนให้แต่ว่าเราทั้งให้ทั้งเอาเออเดือนสกาวทั้งให้ทั้งเอาให้กระสร้างกัน
อืมอืม
เราพูดเฉยๆบ่เห็นหลัก
เอาแกแกกระตาม เออ
ขายนะคะ
ฐาน
เออเขาไม่ได้ขายเนาะเขาเขาก็เสี่ยงโซ่กันเนาะมีอาจารย์อาจารย์เราบอกไม่ต้องซื้อนะไม่ใช่เราไม่ใช่มีครูสิทธิ์ขนาดนั้น
อืม
ไม่ได้เป็นซ่องโอ้ยไงซะเป็นคนธรรมดาหาเงิน
เอ้ยกระเจ้าโทรมาเยอะ
เออเนาะกอม
จักโทรมาหยังเด้อกะเด้ออย่าโทรมา
เดือนสกาวเป็นคนหาเงินให้เลขหาเลขให้
เอ้า สิไปไสเนี่ย
ที่ถือ
นะครับโคลาโก้
ท่านผู้ชม ถูกทางบ้านเดือนสกาวก็ถือคือกันว่ายังไงซะ
เอาปู่ลานโพ ปู่ลานโพก็มีสามห้าปู่คำสีดาก็มีสามห้าเราเชื่อ
เออ
สามห้า
ปู่ทุกคนค่ะ
มันนี่เป็นอย่างคนก็ติดตามเฮาเพราะเราซื้อหวยเราไม่ใช่เจ้ามือ
เออ
แมนแมน
อืม
เขาเพราะทำไมทำไมทรัพย์เราถึงเยอะขึ้นเยอะขึ้น
คนอื่นเขาไม่ซื้อหวย คนอื่นเขาไม่ซื้อผู้ใดโทรมาไม่ได้ลิ้นบอก
แค่มือเดียวสองมือนี่ทรัพย์ขึ้นสองหมื่นสามหมื่นเพราะอย่างเฮาซื้อเลยเฮามันเฮาว่ามันไอ้
โทรมาทำไมล่ะ อย่าเพิ่งโทรมาค่ะเราอัดคลิปอยู่
เฮาว่ามันอัน เฮาเฮาเป็นคนทำจริงลงจริงอยู่แล้วว่า
อืม
เลขเฮานี่ซื้อเฮาก็ซื้อท่านผู้ชมต้องซื้อเขาเอาเขาวางทั้งหมดมาฝากไว้ที่เราพอให้เขาถูกเราก็ดีใจเฮาถืออีกพร้อม
เพจเรา อย่าเฝ้าดังใด
เออ
เพจซื้อหวยเออสิบอกมี
เพจเฮ้านี่ทั้งหาทั้งซื้อนะคะ
มีนาละเพิ่นนั่น
ไม่ใช่ว่า
คนติดตามเออเมียนจะด่ามาพ่อ
ลงให้แต่ท่านผู้ชมซื้อ พวกเฮ้าครอบครัวมักหวย
อืมอย่าด่ามาเด้อครับ
เมียน
อ่า
เด้อ
บ่เพราะว่าเฮาทำทำทำไอซองนี่คือ
เพิ่นบ่มีไผว่าดอกบ่มีไผว่าดอก
บ่เมียนก็เจ้าคิดบ่คือกันบางที่ว่าเอามึงดูเองมึงก็มาซื้อเองเพิ่นว่า
ช่องอื่นเขาไม่ได้ซื้อหวยเหมือนเรานะเออเขาทำเขาทำคลิปหวยแต่เขาไม่ได้ซื้อหวยเด้อ
ไม่ ไม่ช่องอื่นเขาไม่ซื้อนี่เออ มาไม่เขาทำไปเพราะอะไรเขาทำเพื่อหน้าที่ไอ้นี่เราทำเพื่อตัวเลขที่เราจะซื้อเออ
เขาแค่นำเสนอ ของเฮานี่
เมียน
อืม
เขา
นี่มันค่อยมั่นเขาจังว่าสิโอ้กูเสียดายอัดคลิป
อืม
แล้วสรุปเลขให้ท่านผู้ชมฟังด้วยว่า
กูเด้ครับ
สามหาสามหาตัว
เลขตัวไหน
โอ้กูเสียดาย
เด็ด
เด่นเด่นอะไร
บางคำบอกกูบาง
ตัวเด็ด
เด่นสาม
กินเนี่ย
ของเรา
ห้าใช่ไหมเด่นสามห้า
ใช่แล้วก็เราเชื่อเราเชื่อ
แล้วก็
เชื่อ
เซียนทีมว่าวิ่งห้าล่างห้า
วิ่งล่างห้า
เออ
บ่
แต่
วิ่งบนเก้า
เสียเซียนที่บ่เสียกับสร้างมือขึ้นปูบอกว่ามึงเอาเลขไปเสี่ยงรวดคำมึงฝันดีแสดงว่ามึงถึงเลข
เออ อืม
มึงทุ่มเลย มา
เดี๋ยว
ฝันเห็นพระเต็มเลยไปกับเขาไปน้ำก้นถ้ากันถือแล้วสำนักสงฆ์
มีคนมาบอกแล้วว่าข่าวมาแล้วว่าสามห้าล่าง
โอเค
สามห้าล่างนะ
ออกมาเลยรออยู่เจ้ามือ
เพราะว่ามาหาเพราะหยังเซียนทีมวิ่งห้าเออเซียนทีมเรียกว่าถือสีดาเด้อ
งวดนี้ งวดนี้เราขอ อืม โอ้ยอย่าว่า
ฮ่าฮ่าแต่ว่าถือมีเปอร์เซ็นต์ถือหลาย
ไม่
ถึงจะแท้เออ
เมียนหายหา เราบอกว่ามันมาล่างเราก็ซื้อแต่ล่างแต่ท่านซื้อไม่กลับเซียนทิม
ปูกับมาให้หา
มันสิเป็นทั้งบนทั้งล่างจำได้ไหมสองสามเมื่อวานนี้ปู่บอกว่า
อืม
ซื้อเลขคอยว่าอยู่วัดป้าเพราะวันเพิ่นบอกเลขบอกเพิ่นจะกลับมาวันที่ยี่สิบสามปกติมันจะมาวันที่ยี่สิบเอ็ดบอก
เออ ปูวัดป่าพุทธรักษาวัดป่าพุทธรักษา
คอยว่าคอยบอกกับเจนั่นเนี่ย เพื่อนบอกไอ้กิมน่ะแต่ว่าเขาจะมีโศกบ่บ่รู้ว่าบ่มีคอยไปอ่านว่าเอาพวงมาลัยมาเจนี่เพื่อนบอกเลขนี่สองสามคิดวางสิเลย
อืมคันเพิ่นเว้า อืม
ยังบ่ขึ้นกับฟันหาเพิ่นเลยสอดปัดเลย
แม่น อืมอืม
เจแดงมาว่าเพิ่นน่ะเพิ่นบอกมาวันที่ยี่สิบสาม
โอ้ถ้าเพิ่นเว้าจั่งซี้เลขวัดป่าพุทธรักษาเพิ่นบ่ได้ให้เลขค่ะแต่ว่าท่านคำพูดของท่านน่ะ
บ่แม่น เราบ่ได้บอกดิเราเขียน บ่ได้บ่แม่น เพิ่นเขียนเพิ่นเออ
มันจะแม่น
แม่น แม่นนั่นล่ะ
นี่เอ้าเข้ากันกับปู่นี่ตัวหกสองสามเจ็ดสองสาม
เอ้ย เออ
อื
ข่อยมีความรู้สึกว่าข่อยเอะใจเอาเพิ่นบอกเลขกิมแน่นอนเลยข่อยเว้า
อ้าว จัดอีกเฮา วัดป่าพุทธรักษาเพิ่นบ่บอกเลขๆเพิ่นปฏิบัติอย่างเดียวค่ะท่านผู้ชม
อืม อืมเพิ่นบ่บอกเลขหรอกแต่ว่าความรู้สึกเฮาเนี่ย
ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างเดียว
เออ อืม
อืมแต่ว่าท่านพูดอะไรออกมา มันจะเป็นตัวเลขคือมันไกลได้หลาย
โอ้พักกันได้คลิปบัดบ่ได้คลิปน้ำหมูเลย
นะครับผม
ไกลได้หลายเนาะ
งวดนี้ครับผม
เว้ยเพราะ
สรุปนะ
ไกลได้หลายเพราะเป็นลูก
เพราะเออแม่น
สามห้า
ศิษย์เพิ่นเพิ่น
แม่น
เด่นมากแล้วก็
สิจับเอาความเว้าของปู่
อะไร
นี่ล่ะ
หกสองสามก็
อืม
ขนาดมันสิกลับมาวันที่ยี่สิบสาม
เก็บสองสามครับ
อืม
มือหันกลับมาวันที่อะไรเพิ่นก็ยังออกมือหันเลยเลขกัน
แม่นแม่น
เด่นมากครับ เพราะว่า
มือหัน
โอ้ย
ถ้าเราซื้อนะสี่
เดี๋ยวพูด
เดี๋ยว
หกสี่เก้าไม่มีซื้อแล้วครับผมหาซื้อไม่ได้แล้ว
บ่แม่น มือหัน
เราต้องซื้อมาตัวนี้ครับสามห้าหาซื้อ
แม่มือหันเพิ่นสิมาวันที่ใด
เรามาซื้อสามห้า
ได้ครับผม
แม่
สามห้า
มือหันเพิ่นมาเด็ก
ห้าสามแล้วก็
สิมาวันที่สิบห้าเด้อเพิ่นว่าจังซี่แม่นบ่
หกสองสามแล้วก็เจ็ดสอง
เออ
เขาเจ้าได้ถึงสิบห้า
สามครับ
สิบสี่สิบห้าน่ะ
เออเออมันเลยออก
แม่นเฮาซื้อสิบสี่หลายๆหั่น
อืม
เดี๋ยวปู่สิกลับวันที่สิบห้าเด้อไอ้ตะไคร้ไปซื้อเบิดเลยสิบห้า
เพราะว่า สี่หกสี่เก้าสี่สองพวกนี้หาซื้อยากแล้วครับ
อืม
ซื้อไม่ได้แล้ว
โอเคท่านผู้ชม
ทางทางที่บ่ได้มา
สิโหลดคลิปให้ท่านผู้ชมได้
สี่สองหน้าอย่างนี้
เอาเร็วๆเร็วๆฟ้าล่องเห็นกันเจ้า
รับฟัง รับชม
โอเค
แตกวุ่นวาย
เอายังบ่ถึง
ค่ะท่านผู้ชม
เก้านาทีหนึ่ง
มวนมวน ห้ามดราม่าใครมาซื้อก็ตามเฮาซื้อถือผู้เดียว
เอาสิไปหาปูลั่นโพเอ้า
เดินตะเก้าบอกคือผู้เดียวค่ะท่านผู้ชม
พูดถึงจับเงินจับ
ถือเบิดทั่วประเทศ
เอ้ย
ทอง
นั่นล่ะ
ให้บ่ถึงน้ำแน่กับบ่บอก
สนใจสั่งจองจับเงินจับทองพร้อมกระเป๋าได้
ถ้าออกมาเอส ถ้าออกมาถูกทั้งยกช่องเราเลย
ถูกยกช่อง
อืมแม่
จะบอกเลยว่าถูก
นะคะหาช่องหกช่อง
เออ
ถูกบ่เทิง
ทีมงานเรา
บุญบารมีใครมันจะเยอะกว่ากัน
คนเอา เตรียมงาน
อ่า
เออ เพราะว่าเรา
อ้าว
ทีมงานเจ๊แดง
ซื้อหวยเราทำหวย
โอ้ยฟ้าโมเลย
มีกี่คน มีเจ๊แดง
สมน้ำหน้า
ไม่
ทีมงานเจ๊แดงมีเดือนสกาว
เรา เราคุยตอนก่อนหวยออกแล้วตอนหวยออกเราจะมาคุยอีกว่า
แล้วก็มี มด Channel แล้วก็มีจีนก Channel ครับผมทีมงานเจ๊แดงครับผม
ใครได้เท่าไหร่ เออ
แล้วก็แอดมิน
ใครได้เท่าไหร่
แอดมินมัดครับผม
รับสายเยอะมาก
อืม
บ้านครับผม
ย่ามผู้หนึ่งเว้าอย่าเว้าสวนกัน
ห้าหกคน
เพราะ
หลายเพิ่นสิด่า
มันแตกแซววนมาเอาดากับเฮบเดดากระดาตัวน้องความสูงเฮา
เออ
แตกแซวๆอยู่ในรถเนี่ย
เออ
เขาปกติก็บอกกัน
เออ
ผู้หนึ่งเว้าขึ้นผู้
แล้ว
เอา
หนึ่งเว้าลงนะ
ห้ามแย่งกันพูดก็
ไม่รู้จะ
อ้าว
บอก
ไม่รู้จะฟังใครไม่ฟังไหนไม่ต้องฟังดอกเออ
ห้ามแย่งกันพูดเออ
เอา
ไม่อยากฟังไม่ต้องฟังเลย
เขามีความสุขเนาะเขาก็ฟังได้เบิดทุกประเทศ
อืม
กองฟอกกับว่าเนี่ยหูนี่เมียก็อยู่หูนี่สว่างก็อยู่หูหันเออ
อืม
โดยเฉพาะเดือนสกาวพูดมากที่สุดนะ
เออ เออเอาซะบ่ดอกเอาจบคลิปซะเจเอาบอกต่อ
ยกคลิปไปค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
เออ
ก็อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดติดตาม
เจ๊แดงไม่พูดมาก
มวนมวนมวน
นะครับเด้อ
เป็นกำลัง
ติดตาม
เจ๊แดงไม่ได้พูดมาก
ใจให้พวกเราทีมงาน
ทีมงานเขามี
กดไลค์กดแชร์
สกาว Channel แล้วก็เจ๊แดงคน
แต่มวนกับรวยอย่างเดียว
พวกเราเราเป็นเพจที่ซื้อหวย
เดิมนะคะ เรื่อยๆมันๆเป็นน้ำกัน
เออไม่
ไม่ใช่ว่านำเสนออย่าง
จ้าสวัสดี
ติดตาม
เดียว
ค่ะ
ไม่เราซื้อหวยแล้วเราเราก็รวยด้วย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
จะบอกให้
โอเคค่ะท่านผู้ชม
เออ
เดี๋ยวไป
แปดนาที
เจอกันในคลิปหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียง
เดี๋ยวเรียกออก
เอา
เจ๊แดงกันจิจัดเลย
โอ้
ลงคลิปท่านผู้ชมใครถูกบ้างคะใครถูกบ้างโอเคเนาะค่ะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมโชคดีจะเข้าวัดแล้วค่ะ
โอ้คือสิฟ้าวแท้ เออ บอกทางเขาเนี่ย
สวัสดีค่ะ
บอกทางเขาเนี่ยก่อนจะเขาวัดจะเฝ้าทางเลย
บอกทางออกจากบ้านหนองหลวงมา
นี่เขาว่านี่ล่ะ
ออกจากบ้านหนองหลวงมากไง
ต้องลงวะ
วิดบ้านทางโค้งแล้วก็แวะเข้ามานี่เวียงซ้ายอย่างเดียวค่ะท่านผู้ชม
โอ้ยมันว่าเอาหรอก
ประมาณอีกสองกิโลก็ถึงวัดค่ะโอเคเนาะค่ะ
นี่ล่ะวิวมันอยู่นี่ล่ะ เวลาเงินอยู่ในนี่เบิด
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ต้องตัดเลยแต่ว่าตัดเสียง